สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ ten minute podcast สิบ นาทีที่จะเปลี่ยนชีวิตของทุกๆคนตอน เจ็ดโมงเช้ากับผมครูพี่โอ๋นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการติดอาวุธวิธีคิดที่จะทำให้คุณสามารถเติบโตและประสบความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่องเลยครับ วันนี้นะครับการที่เราจะประสบความสำเร็จอย่างแรกเลยครับ เราต้องนิยามความสำเร็จของตัวเราเองให้ได้ก่อนครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินครับ และอย่านิยามความสำเร็จของเราตามใครครับ เพราะหนึ่งคือเรามั่นใจหรือเปล่าว่าสังคมที่เราอยู่เนี่ยไอ้คำว่าความสำเร็จนั้นนะมันครบทุกมิติหรือยัง ถ้าสมมุตินะครับเราอยู่ที่ทำงานเราอยู่ในสังคมที่แข่งขันกันในเรื่องของการเงินนะครับ คุณก็จะนิยามความสำเร็จของคุณคือการหาเงินให้ได้เยอะครับ ถ้าคุณอยู่ในสังคมของนักศึกษาวัยเรียนนะครับคำว่านิยามความสำเร็จของเราก็จะเป็นการเรียนให้ได้เกรดดีๆมีที่ทำงานดีๆครับ แต่ถ้าวันนี้เราอยู่ในสังคมที่คนประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับในทุกๆด้านไม่ว่าจะมีเรื่องของครอบครัวความสัมพันธ์ คนรัก การเติบโตทางด้านจิตใจ หรือการเงินหรือหน้าที่การงานไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตถ้ามันครบทุกมิติตรงเนี้ยค่อยวางใจได้ครับว่าเราอาจจะตั้งเป้าหมายตามแหได้ครับแต่สิ่งสำคัญสุดท้ายเราก็ต้องมามองย้อนที่ตัวเองครับว่าคุณค่าของเราคือเรื่องของอะไร ดังนั้นวันนี้ครับเวลาเราฟังแรงบันดาลใจเยอะแยะมากมายครับบางคนทำเพื่อคุณพ่อคุณแม่ บางคนทำเพื่อลูกบางคนทำเพื่อตัวเอง ถ้าเรามีวิธีคิดที่ไม่ถูกต้องนะครับเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยสมมุติเรา มีลูกแล้วคุณพ่อคุณแม่เราไม่อยู่แล้ว อุ้ยคนเนี้ยเขาทำเพื่อคุณพ่อคุณแม่อุ้ยเราไม่อินเราไม่คอนเน็ก คุณกำลังเสียโอกาสของตัวเองในการพัฒนามากๆเลยครับ วันนี้นะครับ การที่เราอินไปกับคนอื่นนะครับการที่เราดูคนสำเร็จนะครับแล้วเราปล่อยตัวปล่อยใจจอยๆนะครับให้เราเนี่ยสามารถอินไปกับเรื่องที่เขาเล่าได้ครับแล้วมันสร้างแรงบันดาลใจให้เราคำถามคือใครได้ประโยชน์ ตัวเราเองนั่นแหละ ดังนั้นนะครับอย่างแรกเลยครับถ้าเราอยากเติบโตต่อเนื่องนะครับเราต้องเลือกเสพสื่อไม่ได้เกิดจากความรู้สึกที่ อันนี้พูดดีอันนี้พูดไม่ดีนะครับเชื่อผมครับคนสำเร็จทุกคนพูดดีหมดครับ คำว่าพูดดีไม่ได้แปลว่าพูดตื่นเต้นพูดมันนะครับ บางคนชอบผมพูดเร็วบางคนชอบผมพูดช้าจริงๆสาระไม่ได้อยู่ที่ผมพูดเร็วหรือพูดช้าเลยครับ ดูใน YouTube เนี่ยครับเร่งความเร็วได้ครับลดความเร็วได้ครับ กดหยุดแล้วก็จดได้ครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราอะเอาใจของเรานะครับไปจับอยู่ว่าเฮ้ยคนนี้พูดเร็วคนนี้พูดช้าคนนี้พูดโดนใจคนนี้พูดน่าเบื่อ น่าเสียดายมากเลยครับที่เรากำลังจะพลาดโอกาสเยอะแยะมากมายเพราะคนสำเร็จทุกคนมีประสบการณ์บางอย่างที่เป็นของดีของตัวเองครับ เรารู้สึกเราชอบคนนี้เราชอบสไตล์คนนี้เราไม่ชอบคนนี้ไอ้นั่นให้เป็นเรื่องของวิธีการครับ แต่เรื่องของแรงบันดาลใจในการสร้างความสำเร็จนั่นคือสิ่งที่เราอ่ะต้องรับจากทุกคนครับเพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นไอเดียด้วยครับ เวลาที่เราฟังคนที่โปรไฟล์แบบไม่มีต้นทุน ในการสร้างธุรกิจ คนที่คิดไม่เป็นนะครับก็จะบอกว่าอุ้ยคนนี้แย่กว่าเรา เราชีวิตดีกว่าเราไม่จำเป็นต้องทำ แอมเวย์ ก็ได้ คนที่คิดเป็นจะบอกว่าอุ้ยคนนี้แย่กว่าเรายังมาทำยังทำได้เราน่าจะทำง่ายกว่า เวลาฟังโปรไฟล์ที่ดีกว่าเรา คนที่คิดไม่เป็นก็จะบอกว่า อุ้ยเขาดีกว่าเรา เขาสำเร็จเขาก็เลยทำได้สิ แต่คนที่คิดเป็นจะบอกว่า อุ้ยเขาดีกว่าเรา เขายังมาทำเลย วันนี้ครับ เราต้องเป็นคนหนึ่งที่รู้จักหาหลักฐานมา support เรื่องดีบ้างครับ เพราะเราใช้ชีวิตแบบเดิมมาเยอะมากแล้วครับ มากเกินพอแล้วด้วยครับ คือวันนี้นะครับ เราต้องยอมรับว่าการที่เรามีชีวิตแบบไหนอยู่ในทุกวันนี้ครับ มันเกิดจากการกระทำบางอย่างในอดีตของเราที่สะสมรวมกันมา และการกระทำในอดีตของเราก็เกิดจากความเชื่อและวิธีคิดบางอย่างที่ส่งผลต่อการกระทำ ดังนั้นถ้าคุณอยากเปลี่ยนผลลัพธ์ วันนี้ถ้าคุณไม่มีเวลา เกิดจากการกระทำบางอย่าง เกิดจากความเชื่อบางอย่าง คุณไม่มีเวลาแล้วคุณทำอะไรเพิ่มไม่ได้ คุณไม่ไปเปลี่ยนความเชื่อเรื่องนี้ ชีวิตของคุณหลังจากนี้ก็ไม่มีทางมีเวลามากขึ้นแน่นอนครับ แล้วถ้าวันนี้เรายังขยันแทบตายแล้วไม่มีเงิน เคยไหมครับ เวลามีใครมาชวนทำ amway หรือมาชวนเราอะไรก็ตามนะครับว่า เฮ้ย เนี่ยมาทำ amway เพิ่มกันเนี่ยหารายได้เพิ่ม อุ้ยไม่มีเวลาหรอก อ้าว แล้วเอาเวลาไปทำอะไร โอ้เนี่ยก็ต้องเอาเวลาหาเงิน แล้วไหนเงินแน่นะครับ คือบางทีเราลืมไปครับว่าเราใช้เวลาเยอะแยะมากมายทั้งชีวิตทำงานหาเงิน แต่สุดท้ายเงินไปไหนหมด แปลว่างานนั้นนะครับ มันเป็นงานที่ทำให้เราอ่ะแค่สามารถเลี้ยงชีวิตหรือประทังชีวิตได้หรือเปล่า แต่ไม่ใช่งานที่สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จแล้วมีเงินเก็บแล้วมีเงินเหลือได้หรือเปล่า แล้วถ้าวันนี้เรายังไม่เปลี่ยนวิธีคิดนี้ แล้วเรายังใช้วิธีคิดเดิมในการเดินหน้าอยู่ คำถามคือในอนาคตอีกห้าปีข้างหน้า เราจะมีตรงนี้มากขึ้นไหม ย้อนกลับไปดูห้าปีที่แล้วก็ได้ครับ ถ้าเราใช้วิธีการเดิมมาจนถึงวันนี้นะครับ ห้าปีถัดไปก็เหมือนวันนี้ครับ ไม่มี ไม่มีทางที่จะแตกต่างกันได้เลย ดังนั้นสิ่งสำคัญนะครับ เราต้องหาให้ดู หาให้ได้ครับว่าไอ้ชีวิตปัจจุบันเนี้ยเราอยากเปลี่ยนแปลงมันเรื่องอะไร แล้วมันเกิดจากการกระทำอะไร แล้วการกระทำเนี้ยมันเกิดจากความเชื่ออะไร ดังนั้นสิ่งสำคัญคือการที่เราฟังคนสำเร็จให้เยอะนะครับ มันคือการค้นหาครับว่าคนสำเร็จเขามีความเชื่อแบบไหน แล้วไอ้ความเชื่อแบบนั้นน่ะ ถ้ามันทำให้เขาได้ในสิ่งที่เราต้องการ ถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่เราจะสวิตช์ครับ เปลี่ยนที่เราจะถือยึดถือความเชื่อเดิมของเราครับ ความเชื่อเดิมของเรานะครับ เก็บไว้นานๆนะครับ แล้วไม่ทำให้เราก้าวหน้าครับ มันเรียกว่าอีโก้ครับ อีโก้จะทำหน้าที่เป็นเบรก ที่จะทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จเพิ่ม ดังนั้นนะครับ วันนี้นะครับ การลดอีโก้นี้ลง การยอมปล่อยทิ้งความเชื่อบางอย่าง ที่เราเชื่อมานานจนเราไปเผลอเข้าใจแล้วด้วยว่ามันคือความจริงครับ วางนี้ลงครับ แล้วเอาความเชื่อของคนสำเร็จมาใส่ให้กับเราครับ นั่นนะครับ คือจุดเริ่มต้นที่ชีวิตเราจะเปลี่ยน แต่ไม่ได้เกิดจากการที่เราเปลี่ยนความเชื่อแล้วชีวิตจะเปลี่ยนเลย เป็นไปไม่ได้ครับ คุณต้องเปลี่ยนความเชื่อให้นานพอครับ จนการกระทำของคุณเปลี่ยน แล้วการกระทำของคุณต้องเปลี่ยนให้นานพอครับ จนผลลัพธ์มันเปลี่ยนครับ ดังนั้นความสำเร็จทุกความสำเร็จที่ยั่งยืนที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้ ต้องใช้เวลานั้นครับ แต่ถ้าคุณพยายามที่จะเปลี่ยนการกระทำเลย โอกาสที่จะเติบโตน้อยมากครับ เพราะสุดท้ายคุณจะไปยึดที่ความเชื่อเดิม คนบางคนนะครับเจอ amway ครับ มาเปลี่ยนการกระทำเลยครับ แต่ยังนึกความเชื่อเดิมยังยึดความเชื่อเดิมอยู่ว่าฉันไม่สามารถประสบความสำเร็จได้การหาเงินจำนวนมากเป็นเรื่องที่ต้องเหนื่อยความสามารถของฉันยังได้เท่านี้คุณมาเปลี่ยนเครื่องมือนะครับแต่คุณยังใช้ความคิดเดิมนะครับคุณก็จะหาเงินได้ไม่ต่างจากเดิมครับคุณก็จะอยู่ใน amway ไปเรื่อยๆแต่อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเพิ่ม และถัดไปนะครับสิ่งสำคัญนะครับ สิ่งสำคัญมากๆเลยครับเวลาคุณฟังลิงก์คนสำเร็จนะครับหรือคุณฟังพอดแคสต์คนสำเร็จนะครับหรือคุณฟัง upline ของคุณหรือโค้ชของคุณในการพูดคุยอะไรบางอย่างแล้วเมื่อไหร่ที่อารมณ์ของคุณปี๊ดนะครับ นั่นนะครับขอให้รู้เลยครับว่ามันคือกลไกการปกป้องตัวเองอัตโนมัติของคุณครับเพราะ วิธีคิดของคุณในวันนี้กับวิธีคนสำเร็จแตกต่างกัน และนี่คือสิ่ง auto ครับคุณไม่ต้องโกรธตัวเองแล้วก็ถ้าต้องอยากประสบความสำเร็จนะครับถ้าอยากประสบความสำเร็จนะครับคุณต้องมีสติด้วยครับว่าเฮ้ยการที่คุณปี๊ดหรือคุณรู้สึกว่าถ้าเขาไม่เข้าใจฉันหรอก คนสำเร็จอะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าเขาเข้าใจคุณหรือเปล่า แต่แน่ๆเลยครับคนสำเร็จเขาเข้าใจความสำเร็จครับ แต่วันนี้ครับเราเองต่างหากที่ยังไม่เข้าใจความสำเร็จครับ ดังนั้นนะครับเรามีหน้าที่จูนความคิดของเราให้เหมือนเขาครับ และเมื่อความคิดของเราไม่เหมือนเขากลไกการปกป้องตัวเองนะครับจะทำให้คุณรู้สึกปี๊ดครับรู้สึกอารมณ์ขึ้นรู้สึกน้อยใจรู้สึกนอยรู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจฉันหรอก นั่นแหละครับ นั่นแหละครับเป็นสัญญาณที่ดีครับคุณจะต้องรู้สึกตื่นเต้นเลยครับว่าคุณเจอแล้วนะ เนี่ยคุณเจอนะจุดที่มันเป็นจุดติด เพราะคนสำเร็จนะครับถ้าคุณเข้าใจแผนการตลาด amway นะครับ แผนการตลาด amway นะครับคนสำเร็จอยากให้คุณสำเร็จเร็วที่สุดอยู่แล้วครับ ทั้งในสายงานเดียวกันนะครับเพราะอะไรครับเพราะการที่เขาช่วยให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้น amway ก็จะจ่ายผลตอบแทนเป็นค่าลิขสิทธิ์ให้เขามากขึ้นหรือต่อให้ต่างสายงานเขาก็อยากให้คุณสำเร็จครับเพราะการที่คุณสร้างยอดให้ amway ประเทศไทยมากขึ้นเขาก็จะมีเงินปันผลจาก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มากขึ้นดังนั้นใน amway คือสังคมที่เราพร้อมที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คนที่เดินเข้ามาประสบความสำเร็จไปด้วยกันใครคิดอะไรไม่รู้นะครับแต่ผมคิดแบบนี้ครับ ใครคิดอะไรไม่รู้ครับแต่ลิสกับเจออกแบบมาให้ amway เป็นสังคมแห่งการช่วยเหลือเกื้อกูลและแบ่งปันกันแบบนี้ครับดังนั้นนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ฟังคนสำเร็จแล้วอารมณ์ของคุณรู้สึกพุ่งนะครับไม่ว่าจะพุ่งขึ้นหรือพุ่งลงก็ตามนะครับ นั่นนะครับขอให้รู้ไว้ว่าถึงเวลาแล้วครับที่ต้องจูนกับความเชื่อใหม่ความคิดใหม่และวิธีคิดเนี่ยครับจะทำให้คุณเติบโตต่อเนื่องอย่างรวดเร็วได้แน่นอนผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่กำลังสร้างชีวิตสร้างความสำเร็จในธุรกิจ amway นะครับแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำ amway ก็สามารถ ทักเข้ามาแล้วก็สามารถให้ผมเป็นโค้ชได้นะครับแล้วก็ทำงานด้วยกันเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับเจอกันทุกๆวันตอน เจ็ดโมงเช้า ten minute podcast สิบนาทีที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเราทุกคนนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ